และช่วงนี้ผมอยู่กับดรอาร์มตั้งนิรันดรนะครับ ทุกวันอังคารครับในรูปแบบรายการใหม่ของเรา ข่าวเด่นประเด็นร้อน Econ World China Update มาอยู่วันอังคารนะครับ ในช่วงเกาะติดเศรษฐกิจครับ อาจารย์อาร์มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาริน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ กับโอกาสที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงจะได้พบปะกันในช่วงการประชุมเอเปกหรือว่าอาจจะเป็นที่ เค แอล ของอาเซียนเนี่ยนะครับอาจารย์อาจารย์มีอัปเดตไหมครับ ก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องสหรัฐที่ที่จะดีลกับจีน หรือว่าจะไม่มีดีลเนี่ยฮะอาจารย์
คือจริงๆก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยจะพบกันในระหว่างการประชุม หรือว่าจะเป็นการเยือนยกตัวอย่างนะครับว่าสีจิ้นผิงเยือนอเมริกานะครับ หรือว่าทรัมป์เนี่ยไปเยือนจีนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็น่าจะอยู่ที่เรียกว่าการดีลกันได้หรือเปล่าด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าทรัมป์ก็คงต้องการว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะปิดดีลได้นะครับแล้วก็ไปเซ็นประกาศดีลยิ่งใหญ่สุดยอดนะครับทรัมป์ก็คงอยากที่จะไปเยือนอย่างเป็นทางการ
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันคุยกันยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับก็มันก็คงเป็นเหมือนที่ทรัมป์เจอกับปูตินนะครับคุณวาริน
ครับผม
นะครับก็ก็คืออาจจะยังคุยกันไม่ได้ยังปิดดีลไม่ได้นะครับแต่ว่าก็เจอกันได้นะครับเพราะยังไงต้องควรต้องเจอกันอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีการประชุมสำคัญระดับโลกอยู่หลายการประชุมในช่วงปลายปีที่คุณวารินบอกนะครับ เอเปก นะครับอาเซียนแม้กระทั่ง จี ยี่สิบ เองอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็มีหลายเวทีให้เลือกว่าจะไปเจอกัน
ครับ
sideline ที่การประชุมไหนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ถึงป่านนั้นเนี่ยอาจารย์คิดว่าสงครามรัสเซียกับยูเครนจบหรือยังครับ <laughs> ดูจากโมเมนตัมตอนนี้ที่กำลังมีการพูดคุยกันอยู่เนี่ยฮะ
ผมก็คิดว่ามันจบยากนะครับคุณวารินเอ่อคือโมเมนตัมนี่มันน่าจะมาเอ่อใกล้ๆกับการประกาศรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ
ครับ
<laughs> ทรัมป์คงอยากได้มากนะครับคุณวารินครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเอ่อมันมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับพื้นฐานนะครับว่าความขัดแย้งเนี่ยเวลาที่มันขัดแย้งแล้วมันฝังรากลึกนะครับคุณวาริน
อืม ครับ
ความเกลียดชังสิ่งที่เสียหายไปคนที่ตายไปนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับจากการสงคราม เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างว่าในมุมของรัสเซียนี่เขาก็เสียหาย ในความหมายว่าเขาก็สูญเสียคนกองทัพ เอ่ออะไรต่อไปนี่อะไรไปมากแล้วเขาก็บอกว่าต้องได้อะไรกลับมาบ้างใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อในมุมยูเครนก็เหมือนกันนะครับดังนั้นมันก็เลยคงไม่ใช่เรื่องที่ นักเจรจาดีลยอดอย่างทรัมป์นี่จะปิดดีลได้นะครับ คือมันมีของบางอย่างในโลกครับคุณวารินที่มันปิดดีลยากนะครับ
ครับ
ทรัมป์ก็คิดอะไรที่เรียกว่าบอกง่ายมากนะครับอยากให้หยุดยิงกันก่อนนี่ยังทำไม่ได้เลยนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็เลยเห็นนะครับว่าเนี่ยนะครับมันมีดีลที่ทรัมป์ปิดไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นดีลเรื่องยูเครนนะครับหรือว่าดีลการค้ากับจีนเองก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ อืม ครับของจีนนี่มีความซับซ้อนยังไงบ้างครับดีลกับจีนเนี่ยฮะ
ของจีนก็คือก็คือทั้งสองฝ่ายมีอำนาจต่อรองสูงทั้งคู่นะครับ คือเอ่อเราบอกประเทศอื่นเนี่ยมองว่าโอ้สหรัฐนะครับถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดสำคัญนะครับก็ต้องพยายามไปปิดดีลด้วยแต่ว่าจีนเนี่ยเขาก็มีไพ่ที่สำคัญใบหนึ่งนะครับก็คือแร่ rare earth ครับคุณวาริน แล้วเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนก็ได้กดปุ่มนี้นะครับก็คือเอ่อทำเป็นระบบ license นะครับว่าถ้าเกิดอเมริกาหรือพันธมิตรของอเมริกาใครก็ตามนะครับจะสั่งซื้อแร่ rare earth ต้องเข้าระบบขออนุญาตนะครับจีนก็จะอนุญาตเป็นครั้งครั้งไปนะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดความตื่นเต้นหวาดเสียวของคนสั่งนะครับว่าเอ๊ะสั่งไปรอบนี้จะอนุญาตหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วก็สิ่งนี้มันก็เลยทำให้เราจะเห็นแล้วครับ ที่ผ่านมาพอทรัมป์ขู่ก็จะเก็บภาษีทรัมป์จะซัดจีนจีนก็กดปุ่มนี้ครับบอกว่างั้นก็ไม่ขายแร่ rare earth ให้นะครับ
อืม
เราบอกว่าก็ก็เลยต้องมานั่งโต๊ะเจรจากันนะครับเพราะว่าบริษัทอเมริกาที่ต้องพึ่งแร่ rare earth ก็คงต้องโทรไปบอกทรัมป์นะครับ ว่าถ้าไม่มีแร่ rare earth นี่มันผลิตหลายอย่างไม่ได้นะครับคุณวาริน
ครับ
นะครับแต่ว่าที่กำลังจะเล่าก็คือว่าจีนก็มีอำนาจต่อรอง
อืม
นะครับขณะเดียวกันเนี่ยอเมริกาเองก็แน่นอนนะครับว่าเขาเองก็เป็นตลาดใหญ่สำหรับจีนแหละจริงๆแล้วนะครับแต่มันก็เลยทำให้มันเป็นภาพที่เราเกิดขึ้นวันนี้ก็คือเป็นการพักรบ นะครับไปชั่วคราวก่อน
ครับ
นะครับ แต่ว่าไม่มีดีลนะครับคือคือไปเซ็นอะไรกันไม่ได้ตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่ามันน่าสนใจมากนะครับคุณวาริน เพราะว่า ยกตัวอย่างกับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยไทยเนี่ยไทยหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยทรัมป์ก็ไม่ได้มีดีลด้วยนะครับคุณวาริน
อืม
ความหมายคือเรายังไม่ได้เซ็นอะไรกันนะครับ
ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วง
คือคนเนี่ยมักไป
ลงรายละเอียดใช่ไหมครับ
ใช่คือคนเนี่ยมักไปเข้าใจว่าตกลงกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เราเปิดตลาดให้สหรัฐทั้งหมดเราจะซื้อข้าวโพดจากสหรัฐเราจะซื้อน้ำมันจากสหรัฐเราจะซื้อเครื่องบินจากสหรัฐใช่ไหมครับคนเข้าใจว่ามันมีมันมีข้อตกลง
อืม
เรียบร้อยแต่ความเป็นจริงก็คือว่ามันไม่มีนะครับคุณวาริน
ครับ
คือคือไม่มีเนี่ยหมายความว่าเอ่อมันมีแค่ข้อเสนอเนี่ยว่าเอาแบบนี้แบบนี้พอพอไหวไหม แต่ว่ายังไม่ได้ไปเซ็นกันถูกไหมฮะ
อืมอืม
ยังไม่ได้ไปเซ็นกันแล้วก็ของไทยเนี่ยถ้าจะทำอะไรมันก็ต้องไปผ่าน รัฐสภาเราด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตามรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อมันยังไม่มี เอ่อดีลที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นรายละเอียดเซ็นแล้วผูกมัด นะครับแต่สหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเอางั้นขยายให้ไทยเก้าสิบวันดูว่าไปเซ็นตกลงกันได้ไหม
อืม เออ
เขาขยายให้ไทยเนี่ยไม่มีไม่มีกรอบเวลานะครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าเขาก็บอกว่าคิดไทยตอนนี้ร้อยละสิบเก้านะครับไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้มีบอกเก้าสิบวันร้อยวันอะไรแล้วก็ดูว่าไทยตกลงทำดีลได้ไหมนะครับ เอ่อเพราะว่าก็ต้องการความแน่นอนระดับหนึ่งกับการค้าโลกนะครับแต่ว่าของจีนนี่ก็ไม่ได้ทำลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับไม่ได้บอกว่าอ่ะงั้นเก็บจีนเอ่อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ทรัมป์พูดเนี่ยนะครับแต่จริงๆอย่างที่เราคุยกันในรายการนี้ว่ามันอยู่ที่ประมาณสามสิบเพราะว่าทรัมป์เอาตัวเลขยี่สิบห้าในสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่งมาบวกทรัมป์ไม่ได้บอกว่าเก็บอัตรานี้ไปก่อน นะครับแล้วก็มาคุยกันมันยังมีตัวแรงกดดันว่าภายในเก้าสิบวันนะ ถ้ายังคุยกันไม่ได้อีกก็ต้องพิจารณาอีกว่าจะเลื่อนไปอีกไหมนะครับ
อืมอืม
ก็แปลว่าทรัมป์เนี่ยอยากที่จะกดดันให้ได้ดีลกับจีนให้ได้เร็วนะครับ
อืมครับ ซึ่ง โอกาสที่จะเกิดขึ้นอาจารย์คิดว่าตอนนี้จากปัจจัยอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับสหรัฐกับจีนเนี่ยมันจะเป็นตัวกดดันการมีหรือไม่มีดีลในครั้งนี้ด้วยไหมครับเพราะว่า มันจะมีเรื่อง transshipment มันจะมีเรื่อง supply chain ที่มีจีนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยครับมันไม่ใช่แค่สหรัฐกับจีนโดยลำพังถูกไหมครับ
ครับถูกต้องเลยครับเพราะว่าประเด็นหัวใจของการเจรจากับประเทศอื่นๆเนี่ยที่ผมคิดว่ามันก็จะยังปิดดีลได้ยากเนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องที่อเมริกาเรียกร้องนะครับว่าจะเก็บภาษี
อืม
transshipment ในอัตราที่สูงนะครับประมาณร้อยละสี่สิบ แล้วก็อเมริกาก็ต้องการเกณฑ์เรื่อง transshipment ที่รัดกุมแล้วก็สูงนะครับ
ครับ
เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อในบรรดาประเทศต่างๆเนี่ยไม่ได้ตกลงได้ง่ายนะครับคุณวาริน
ครับ
เพราะว่าเรามาดูเนี่ยเอ่อ supply chain เนี่ยนะครับเอ่อประเทศต่างๆเนี่ยหลายประเทศนะครับไม่ได้มีสัดส่วน local content สูงขนาดนั้นนะครับ และถ้าเกิดเก็บร้อยละสี่สิบจริงๆเนี่ยก็จะกระทบมหาศาลนะครับต่อการลงทุนของจีนในประเทศเหล่านั้นนะครับ
อืม
ทีนี้ในมุมของการตกลงระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยนะครับ คือ คือมันเหมือนเกมซื้อเวลาครับคุณวาริน
ครับ
นะครับก็คือคือผมเนี่ยมองว่าว่าตกลงกันไม่ได้นะครับ เอ่อก็เนี่ยขยายเวลากันไปแบบนี้เพราะว่าแตกหักกันทันทีไม่ไม่ไหว
ครับ
นะครับ แต่ว่าถึงสุดท้ายตกลงกันได้นะครับคุณวาริน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนละครับคุณวารินครับ
อืมอืมอืม
นะครับว่าเราย้อนอดีตไปการตกลงข้อตกลงการค้าเฟสหนึ่งในสมัยรัฐบาลทรัมป์หนึ่งกับจีนเนี่ย
ครับ
ก็ปรากฏว่ามันไม่ได้ จีนไม่ได้ทำตามที่ตกลงนะครับด้วยเหตุผลที่บอกว่าเกิดโควิดขึ้นมาหรืออะไรก็ตามนะครับ
ครับ
แต่ว่าความหมายก็คือ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเกมซื้อเวลาของทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับในมุมจีนก็คือทำให้ได้ภาษีในอัตราเนี้ยนะครับอย่าซัดไปมากกว่านี้
ครับ
ในมุมสหรัฐก็คือเขาก็ต้องการ rare earth นะครับคุณวาริน
ครับผม
นะครับแต่ว่าระหว่างที่ซื้อเวลากันไปเนี่ยทั้งสองฝ่ายปรับตัวนะครับสหรัฐตอนนี้ก็วางแผนว่าจะไปหา
อืม
rare earth จากที่อื่นได้อย่างไร
อืมฮึ
จีนก็วางแผนนะครับกระจายความเสี่ยงตลาดออกจากสหรัฐเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่เราคุยกันนะครับว่า
อืม
decoupling ระหว่างสองเศรษฐกิจยักษ์เนี่ย มันกำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะพักรบไม่ว่าจะตกลงกันได้หรือไม่ก็ตามนะครับ
อืม ครับครับมันมีปัญหาที่ใหญ่กว่าเรื่องของเอ่อการค้าหรือเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมครับทั้งจีนและสหรัฐเองนะครับอย่างอย่างอเมริกาเองก็มีเรื่องท้าทายในระยะยาวจีนก็มีเรื่องท้าทายในระยะยาวอาจารย์อยากจะลองวิเคราะห์หน่อยไหมครับว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าสำหรับสหรัฐกับจีนแล้วระหว่างที่ยื้อเวลาซื้อเวลากันอยู่แบบนี้เนี่ยใครได้เปรียบใครเสียเปรียบครับอาจารย์
โอ้ดีมากๆเลยครับคุณวารินเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเนี่ยฟังข่าวกันจนเรารู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องภาษีเรื่องสงครามการค้านี่เป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องสำคัญที่สุด
อืม
ที่จะกระทบกับสหรัฐแล้วก็จีนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยนะครับถ้าเรามองเนี่ย ภาษีเนี่ย มันหนึ่งก็คือว่ามันก็ผ่อนไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับพักรบ
ครับ
ขยายนะครับตกลงกันชั่วคราวนะครับ หรือสุดท้ายนะครับถ้ามันหนักจริงๆในความหมายว่ามันไปกระทบกับผู้บริโภคมันสุดท้ายเริ่มที่จะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจและ เอ่อเกิดเป็น recession อะไรก็ตามนี่นะครับต้องกลับลำนี่ภาษีนี่มันเป็นเรื่องที่กลับลำได้ง่ายมากในความหมายว่ามันก็เลิกภาษีครับคุณวาริน
ใช่ครับ
นึกออกไหมฮะคือที่เราเล่าเอ่อเวลาวิชาเศรษฐศาสตร์เขาเล่าเรื่อง Smoot-Hawley Act ในสมัยสมัยก่อน
อืม
นะครับที่สหรัฐเก็บภาษีสูงๆเอ่อมันก็จบลงด้วยเลิกกฎหมายไปนะครับ
ครับ
<laughs> คุณวาริน
อืมอืม
นะฮะก็คือถ้าถึงจุดนึงอ่ะอยากจะกลับลำเรื่องภาษีเนี่ยมันก็คือก็กดปุ่มบอกว่าเลิก
ครับ
นะครับแต่ว่ามันมีมันมียกตัวอย่างในอเมริกาและในจีนเนี่ยมันมีสองปัญหาระยะยาวที่มันไม่ได้เลิกได้ง่ายๆนะครับ หรือถึงเลิกแล้วเนี่ยไอ้ความเสียหายเอ่อมันฝังรากลึกมากแล้วนะครับ ของสหรัฐนี่ผมพูดถึงสองปัญหานะครับก็คือหนึ่งก็คือเอ่อเรื่องนโยบายการส่งกลับผู้อพยพของของทรัมป์ นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการตัดงบวิจัย
ครับ
ในสหรัฐนะครับ
อืม
จริงๆทั้งสองเรื่องนี้มันจะสึกกร่อนไอ้ศักยภาพการแข่งขันของสหรัฐในระยะยาวมากกว่าภาษีอีกนะครับ
อืม
เมื่อวันก่อนเนี่ยพอล
อืม
ครุกแมนเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ รางวัลโนเบลแล้วก็เป็นนักวิจารณ์ทรัมป์เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าเขาไม่คิดว่าเรื่อง tariff เนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่โต ขนาดเท่ากับเรื่องของนโยบายผู้อพยพของทรัมป์นะครับ
อืม
ซึ่งมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างแรงงานในอเมริกาการขาดแคลนแรงงานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยส่งผลกระทบมากนะครับต่อความสามารถในการแข่งขันของอเมริกาในระยะยาว
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหัวใจหนึ่งก็คือเรื่องของการตัดงบวิจัยซึ่งรัฐบาลทรัมป์เนี่ยกลายเป็นรัฐบาลที่ถ้าไปดูนะครับคุณวาริน หรือไปสัมภาษณ์นักวิชาการในมหาลัยชั้นนำอเมริกาเนี่ยเขาเดือดร้อนกันมากนะครับ
อือฮึ
เพราะว่างบวิจัยเนี่ยถูกตัดมหาศาลแล้วก็ทรัมป์ก็ก่อสงครามกับมหาลัยชั้นนำ ไปทั่วนะครับแต่ว่างบวิจัยเนี่ยมันตัดแล้วเนี่ยห้องแลบอะไรพอมันไม่มีเงินแล้วมันต้องปิดแลบเนี่ยนะครับมันกลับมาเปิดยากนะครับคุณวาริน
อือฮ
แล้วมันึก็จะทำให้เกิดสมองไหลนะครับในความหมายว่านี่ตอนนี้ยุโรปนี่เขาบอกเขาเปิดเต็มที่นะครับนักวิจัยที่ อยากที่จะไปอยู่ยุโรปนะครับ
อืม
อันเนี้ยมันถือว่าเป็นสองเรื่องครับที่ผมคิดว่าท้าทายสหรัฐระยะยาวยิ่งกว่าเรื่องภาษีครับ
อืมครับเอ๊ะคนอย่างทรัมป์มองไม่ออกเหรอครับว่านี่มันคือปัญหาสมองไหลแล้วเขาหรือเขามี plan อะไรอย่างอื่นที่เขาจะแก้ปัญหานี้ไหมครับ
แหมผมผมว่าต้องตอบตามตรงนะครับว่าทรัมป์นี่เขามองสั้นนะครับคุณวาริน
อืม อือฮึ
เอ่อทุกทุกดีลที่เขาประกาศชัยชนะเนี่ยมันคือชัยชนะระยะสั้น
ครับ
นะครับเอ่อมันคือมันคือเขาไม่ได้นั่งตอบคำถามนะครับว่าระยะยาวเรื่องนี้มันจะเกิดผลกระทบยังไง
อืม
มันมีความเสี่ยงไหมเขาเอาชัยชนะเฉพาะหน้าก่อน
ครับ
นะครับยกตัวอย่างนะครับว่ากับยูเครนกับรัสเซียนี่เขาต้องการอะไรฮะหยุดยิง
อืม
นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหยุดยิงแล้วยังไงต่อนะครับเอ่อเพราะว่ายูเครนเขาบอกเขาต้องการ
อืม
security เอ่อการันตีนะครับ
อืม
เอ่อปูตินเขาบอกว่าเขาต้องการเอ่อดินแดนนะครับเอ่อคือเนี่ยมันมันไม่รู้ไปต่อยังไงใช่ไหมทุกคนก็ต้องการบอกว่าอะไรยังไงต่อแต่ว่าทรัมป์นี่เขาต้องการว่าอ่ะหยุดยิงให้เขาได้ประกาศดีลสำเร็จยิ่งใหญ่
อืม
นะครับเขาเป็นโชว์แมนนะครับคุณว่า
อืม ใช่ครับ
นะฮะยกตัวอย่างภาษีเนี่ยนะครับเอ่อเขาไม่ได้มานั่งตอบคำถามนะครับว่าระยะยาวเอ่อมันจะส่งผลกระทบเอ่อแบบไหนกับเศรษฐกิจสหรัฐนะครับความเสี่ยงคืออะไรนะครับเขาก็บอกว่าระยะสั้นนี่หนึ่งนี่คือเขาเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วนะครับคุณวารินไปดูกราฟนะครับ
อืม ครับ อืม
โอ้รายได้ภาษีเขาขึ้นมามหาศาลนะครับ
อืม
แต่ว่านักเศรษฐศาสตร์บอกอีกหกเดือนผู้บริโภคจะเจ็บตัวมากอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอันนั้นก็ไว้หกเดือนค่อยว่ากันถ้าหกเดือนผู้บริโภคเจ็บตัวมากก็ก็ก็อะไรครับยกเลิก
อืม ครับ อ่าฮะ
ใช่ไหมครับหรือว่าลดภาษีนะครับแต่ว่าเขาเนี่ย ไม่ได้คิดไม่ได้เป็นคนที่คิดคิดเรื่องยาวนะครับคุณวาริน
ครับครับครับ
นะครับ ดังนั้นเหมือนกันนะเขาก็มองว่าเนี่ยนะครับส่งกลับผู้อพยพนี่มันเป็นชัยชนะระยะสั้น นะครับตามนโยบายของเขา
อืม
นะครับ
อืม
ตัดงบวิจัยก็คือกดดันมหาวิทยาลัยอเมริกาให้ปฏิบัติตามนโยบายเขาในระยะสั้น
อืม
นะครับแต่ว่าผลมันเนี่ยที่จะทำให้โอ้นักวิชาการชั้นนำอเมริกาเขาบอกเขาไปอยู่ยุโรปดีกว่านะครับหรือว่าผลที่มันทำให้ไอ้งานวิจัยหลายอย่างของอเมริกาที่กำลังเรียกว่าแข่งขันกับจีนเนี่ยโอ้สุดท้ายมันจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยอันนั้นไม่ได้เป็นเรื่องที่เขาคิดมากนะครับ
อืม อืม ครับฝั่งจีนแหละครับจีนก็เจอ challenge เจอเรื่องท้าทายในระยะยาวด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ของจีนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของปัญหาการว่างงานนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรจีน
อืม
นะครับ
ครับ
เอ่อคือต้องอธิบายนะครับคุณวารินว่าถ้าอะไรที่มันกัดกร่อน เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อศักยภาพอันหนึ่งของจีนเนี่ยก็คือความรู้สึกของคนหนุ่มสาวของจีนนะครับ
อืม
ที่มันต่างกับคนหนุ่มสาวเมื่อเอ่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะครับสมัยก่อนคนหนุ่มสาวจีนนี่จะไฟลุกนะครับคุณวาริน พร้อมสู้ชีวิตพร้อมสร้างสรรค์ธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นยุครุ่งเรือง นะครับแต่ว่าหลายคนบอกว่าคนหนุ่มสาวจีนตอนนี้บอกว่าหางานยากนะครับบอกว่าอยากจะเขามีคำพูดเนี่ยเรียกว่าถางผิงใช่ไหมฮะคืออยากนอนอยู่บ้านนะครับคุณวาริน
อืม
อยากเหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่ามันกัดฟันสู้มันมันต่อสู้กันหนักหนาจริงๆอ่ะแค่จะหางานก็ยากแล้วเนี่ยนะครับก็เหนื่อยนะครับเอ่อมันมันไม่ใช่ยุคของคนมีไฟเลย นะครับ
อืม
เอ่ออันเนี้ยนะครับคือถ้ามันต่อเนื่องยาวนานเนี่ยมันมันก็จะกระทบกับเนี่ยนะครับเซนติเมนต์ของคนหนุ่มสาวพลังของสังคมนะครับ เอ่อซึ่งปัญหาการว่างงานเนี่ย มัน ก็มาจากการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีด้วยนะครับ
ครับ
เอ่อการมาของ เอ ไอ แล้วก็การที่จีนเนี่ยประยุกต์ใช้ เอ ไอ มากในทุกมิติของสังคมเนี่ยมันก็มีผลว่าเออมันก็ไม่รู้ว่ามันจะจัดเอ่อเรื่องของเอ่อการจ้างงานอย่างไรนะครับเอ่ออีกอันนึงที่เมื่อกี้เอ่อพูดถึงว่าโครงสร้างประชากรเนี่ยก็คือประชากรหด
อืม
มันก็ผูกกันหมดนะครับเอ่อคุณวารินคนหนุ่มสาวถ้าเขาไม่มีงาน
อืม
ถ้าเขานอนบ้านเขาก็เขาก็ดูเป็นคนที่ที่เรียกว่า ไม่เอาไหนที่จะแต่งงานได้ครับคุณวาริน
อืมฮึอืมฮึ
ครับ
ครับ
เอ่อก็ไม่มีลูกใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็บอกเขามีลูกไม่ไหวครับมีลูกคนหนึ่งต้องใช้เงินเท่าไหร่ นะครับคือผูกกันไปหมด
อืม
นะครับแต่ว่าเอ่อถ้าประชากรหดเอ่อแล้วก็ คนจีนมีปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งตามตามที่ดูเนี่ยมันหนักกว่า projection นะครับคุณวาริน
ครับ
คือยกตัวอย่างว่าสมัยก่อนสมมติเราคาดการณ์ว่าประชากรจีนจะลดประมาณอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันมันลดหนักกว่าที่คาดการณ์นะครับ
อืม อืม
ซึ่งกระทบกับศักยภาพในการแข่งขันของจีนเพราะเราบอกสมัยก่อนนี่จีนได้เปรียบที่สุดคือเรื่องสเกลเรื่องประชากรเรื่องคน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน
อืม
นะครับแต่แต่มันจะกลายเป็นตัวที่เรียกว่าท้าทายกับศักยภาพระยะยาวของจีนนะครับ เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันผูกกันหมดนะครับทั้งเรื่องพลังสร้างสรรค์ของคนหนุ่มสาว
อืม
ไฟของของคนเนี่ยนะครับ
อืม
กับเรื่องของโครงสร้างประชากรด้วยนะครับ
ครับหลายปัญหามันก็เป็นปัญหาที่ไม่ใช่แต่จีนที่เจอนะครับอ่าหลายๆประเทศก็อาจจะเจอด้วยแต่ว่าจีนมีวิธีการในการ address หรือว่าแก้ปัญหาการว่างงานกับประชากรหดยังไงบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้เป็นนโยบายเอ่อเรียกร้องให้คนมีลูก
อืม
นะครับแล้วก็รัฐบาลจีนนี่ไม่ชอบมากๆนะครับคำว่าถางผิงนะครับนอนอยู่บ้านเนี่ย นะครับแล้วก็สีจิ้นผิงก็พูดตลอดนะครับว่าคนหนุ่มสาวนี่ต้องสู้ชีวิตนะครับคุณวารินต้องอดทนต่อความความยากลำบากนะครับ
อืม
เอ่อแต่แต่ คุณวาริน ตั้งคำถามที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับเอ่อคือคือผมคิดว่าเอ่อเราคุยกันว่าอเมริกามีปัญหาระยะยาวแบบนี้จีนมีปัญหาระยะยาวแบบนี้นะครับ
อืม
เอ่อจริงๆเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาร่วมกันนะครับเอ่อคือคือพูดง่ายๆเนี่ยไทยเราก็มีปัญหาที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ อืม
คือมิติแรกนะครับ เอ่อแต่มิติที่สองเนี่ยก็คือเราก็ต้องคิดด้วย นะครับว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นโอกาสบ้างไหมสำหรับประเทศไทยนะครับคุณวาริน
อืมอืมอืม
นะครับเอ่อผมยกตัวอย่างนะครับว่าเรื่องของ talent recruitment เนี่ย
ครับ
จริงๆเป็นโอกาสมหาศาลสำหรับประเทศไทยนะครับ
อืมหืม
อ่าเอ่อนึกออกไหมฮะว่าตอนนี้นักเรียนไม่อยากไปเรียนอเมริกานะครับ
อืม
เอ่อโดยเฉพาะนักเรียนจีนอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
เอ่อแล้วทำไมเราเราดึงเขาเอ่อมาได้ไหมครับหรือเราดึงมหาลัยอเมริกามามาเมืองไทยได้บ้างไหมครับ เรามีนโยบายเรื่อง
อืม
ที่เป็นนโยบายเชิงรุกได้ไหมนะครับ
อืม
หรือยกตัวอย่างนะฮะคนจีนหลายคนตอนนี้ก็เป็นกระแสที่อยากจะออกมาข้างนอก
อืม
นะครับเพราะว่าในจีนอย่างที่ผมบอกว่ามันยากนะครับแข่งขันสูง แล้วเราเราใช้พวกนี้เป็น talent recruitment ให้กับประเทศ
อืม
นะครับ
อืม
แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ภาพเนี่ยก็คือก็คือทั้งสองยักษ์นะครับอเมริกาและจีนต่างก็มีปัญหาเชิงโครงสร้างระยะยาว นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าปัญหาระยะสั้นนะครับหรือกระแสระยะสั้นที่ปั่นป่วนโลกอย่างสงครามการค้าครับ
อืม อืมครับ มีโอกาสตรงนี้ที่เราจะขยายความหรือว่าขยายความร่วมมือกับทั้งจีนและสหรัฐได้ไหมครับจากจาก ความท้าทายของเขาเนี่ยฮะอาจารย์ที่อาจารย์เห็นแล้วฮะว่ากำลังเกิดขึ้นแล้ว
ครับก็เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างนะครับเรื่องเรื่อง talent recruitment นะครับก็ก็มีคนบอกว่าเอ่อเนี่ยนะครับมหาลัยอเมริกาตอนนี้สนใจมากนะครับมาเปิดแคมปัสข้างนอก
ครับ อืม
นะครับเปิดแคมปัสต่างประเทศเพื่อดึงดูดนักนักเรียนต่างชาตินักเรียนจีนเพื่อให้อาจารย์เขายังได้มีความร่วมมือนะครับกับนักวิชาการข้างนอก นะครับดึงดูดทุนวิจัยจากภายนอกนะครับ เอ่อก็ก็เป็นโอกาส
ครับ
นะครับแล้วเราเห็นนะครับคุณวารินสิงคโปร์นะครับ
อืม
เอ่ออินโดนีเซียเขาก็รุกหนักนะครับในเรื่องในการพยายามดึงมหาลัย
อือฮึ
top อเมริกาเข้าไปตั้งเป็น campus ให้นโยบายที่เอื้ออำนวยนะครับ
อืม
เอ่อเช่นเดียวกันนะครับนักศึกษาจีนคนหนุ่มสาวจีนตอนนี้ก็บุกออกมาข้างนอกนะครับ
อืม ครับ
แต่ทำยังไงครับคือคือเราพูดกันเยอะนะครับคุณวารินประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพสูงมากเลยครับที่จะเป็น Talent Hub นะครับคุณวาริน
อืม ใช่ครับ
เอ่อแต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะมีนโยบายที่ที่ขจัดอุปสรรคของการที่จะเป็น
อืม
Talent Hub แล้วก็สามารถใช้ความได้เปรียบในการเป็น Talent Hub เนี่ยช่วยยกระดับศักยภาพเทคโนโลยีความสามารถในการแข่งขัน
อือฮึ
การยกระดับอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
พวกนี้เป็นโจทย์ที่ต้องคิดนะครับว่าเอ๊ะ โอกาสมาอยู่ตรงไหนนะครับอย่างที่เราคุยกันตลอดครับคุณวารินมันไม่ใช่แค่โจทย์เรื่องการตั้งรับแล้วครับว่า
อือฮึอือฮึ ครับ
เราจะรับมือสงครามการค้าเราจะไปเจรจาลดภาษีอะไรแต่ว่าเรื่องระยะยาวแล้วก็การใช้ประโยชน์จากความท้าทายระยะยาว
อืม อืม
ที่เกิดขึ้นกับทั้งสองยักษ์เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราควรจะต้องช่วยกันคิดครับ
อืม ครับผมอาจารย์อาร์มครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับสำหรับเย็นวันนี้นะครับอาจารย์อาร์มครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ